เปิดช่องสอยนายกอุ๊งอิ๊งค่ะปมข้อสอบรั่วชี้เป้าขอหมายศาลขุดข้อมูลมีพยานพร้อมค่ะ ดร.อานนท์ค่ะได้ให้ความเห็นเรื่องนี้นะบอกว่าตัวคะแนนสอบของคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยมันต้องดูองค์รวมทั้งหมดนะคะของคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยมันเข้ากับพวกข้อสอบหรือว่าความสามารถหรือเปล่านะคะลักษณะของการตอบของคุณอุ๊งอิ๊งจะขึ้นอยู่กับลักษณะของข้อสอบค่ะแล้วก็ความสามารถของผู้เข้าสอบนะคะถ้าคำตอบที่ได้ของคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยกับความสามารถของคุณอุ๊งอิ๊งนะไม่สอดคล้องกันมันก็จะฟ้องออกเป็นค่าสถิตินะคะแต่มันไม่มีคนเอาไปวิเคราะห์ได้นั่นเองค่ะ ดร.อานนท์ค่ะยังบอกว่าหากจะตรวจสอบเรื่องนี้นะก็สามารถทำได้เพราะว่ามันมีกลไกอยู่นะหมายศาลเนี่ยก็สามารถเรียกข้อมูลเนี่ยได้เหมือนกันนะแต่ต้องมีคนไปร้อง แล้วก็เปิดช่องให้ใครเนี่ยไปร้องได้นะคะดร.อานนท์เนี่ยก็พร้อมที่จะเป็นพยานให้ค่ะซึ่งในเวลานั้นเนี่ยมันก็เป็นข่าวนะเรื่องนี้นะคะเพราะคะแนนสอบของคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยก็คือคุณอุ๊งอิ๊งสอบเข้ามหาวิทยาลัยหลายครั้งคะแนนมันก็กระโดดขึ้นมาเรื่อยๆนะก็ทำให้หลายคนเนี่ยเกิดข้อสงสัยนั่นเองค่ะจากกรณีที่เมื่อวานนี้ค่ะวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคมค่ะในรายการอานนท์สนธิญาณสถานภพค่ะได้มีการพูดถึงชะตากรรมของนางสาวแพทองธารชินวัตรที่ตอนนี้นะเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบเอ็ด ของประเทศไทยนะในหัวข้อนายกอุ๊งอิ๊งไม่เกิน หก เดือนไปแน่ค่ะซึ่งทางคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยก็มีเรื่องราวมากมายเนี่ยที่อาจจะมีความเสี่ยงนะอาจจะมีถูกขุดคุยขึ้นมาได้นั่นก็คือเรื่องของข้อสอบด้วยนะคะซึ่งดร.อานนท์เนี่ยนะคะได้มีการพูดถึงเรื่องนี้ในรายการนะบอกว่าในการสอบ Entrance นะคะก็จะมีการสอบหลายครั้งค่ะสมัยนั้นเนี่ยสอบเทียบได้ตั้งแต่ม สี่ ถึงม หก ก็สอบได้สามครั้งนะสิ่งที่เขาสนใจก็คือเขาสนใจพฤติกรรมที่มันผิดปกติก็คือการกระโดดของคะแนนแต่ละครั้งนะโดยปกติเนี่ยคะแนนสอบครั้งที่หนึ่งกับครั้งที่สองเนี่ยมันจะสัมพันธ์กันนะแต่ว่ามนุษย์ของเราเนี่ยก็มีการพัฒนาได้เหมือนกันนะคะแต่มันก็จะไม่กระโดดแบบโอ้โหมหัศจรรย์เลยนะซึ่งในการก้าวกระโดดเนี่ยมันเป็นสัญญาณอันรุนแรงว่าน่าจะมีการทุจริตในการสอบนั่นเองนะซึ่งก็มีการยกตัวอย่างในสหรัฐอเมริกานะมีการยกเลิกคะแนนสอบในลักษณะแบบนี้นะถ้าคะแนนมันผิดปกติเนี่ยแล้วก็เขาก็จะให้สอบใหม่ทันทีนะแต่ที่เมืองไทยค่ะมันก็มีครั้งหนึ่งค่ะที่คณะแพทย์ของมหาวิทยาลัยรังสิตนะที่เคยเกิดทุจริตในการสอบเนี่ยแล้วก็ดร.อาทิตย์ค่ะก็รู้เรื่องนะแล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องใหญ่ค่ะก็ยกเลิกการสอบหมดเลยนะคะออกข้อสอบใหม่นะคะและทางมหาวิทยาลัยเนี่ยก็ยอมจ่ายเงินในการสอบใหม่ด้วยนะเพื่อรักษาความถูกต้องแล้วก็เป็นธรรมค่ะซึ่งกรณีข้อสอบรั่วเนี่ยมันก็สามารถทำการตรวจสอบทางสถิติได้นะจับทุจริตได้ทุกครั้งที่เกิดความผิดปกติค่ะผู้กระทำความผิดจะทิ้งร่องรอยเอาไว้ค่ะจะมีลักษณะพฤติกรรมตอบข้อสอบแบบเบี่ยงเบนนะคะความสามารถกับพฤติกรรมของเอ่อการตอบข้อสอบเนี่ยก็จะโชว์เป็นดัชนีขึ้นมาว่ามันผิดปกตินั่นเองค่ะซึ่งดร.อานนท์ค่ะได้กล่าวว่าตัวคะแนนสอบของคุณอุ๊งอิ๊งค่ะมันจะดู มันต้องดูองค์รวมทั้งหมดนะของคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยมันเข้ากับพวกกับข้อสอบหรือว่าความสามารถหรือเปล่านะในลักษณะของการตอบคำถามคุณอุ๊งอิ๊งนะก็ขึ้นอยู่กับลักษณะของข้อสอบด้วยแล้วก็ความสามารถของผู้เข้าสอบนั่นเองค่ะถ้าคำตอบที่ได้ของคุณอุ๊งอิ๊งกับความสามารถของคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยไม่สอดคล้องกันนะมันก็จะฟ้องออกมาเป็นค่าสถิติแต่มันก็ไม่มีคนเอาไปร้องนะไปวิเคราะห์อะไรต่างๆนะในตอนนั้นนะคะตอนระบบ Entrance เนี่ยคนทำหน้าที่ประมวลผลเนี่ยเขาก็จะสแกนด้วยเครื่องสแกนเนอร์นะแล้วก็ดินสอ สอง บี สีดำถ้าจำไม่ผิดเนี่ยหน่วยงานที่สแกนหลักก็คือมหาวิทยาลัยรามคำแหงนะในยุคนั้นพอสแกนออกมาเนี่ยก็ส่งไปที่สถาบันบริการคอมพิวเตอร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะคะแนนก็จะถูกส่งไปที่สำนักงานคณะกรรมการอุดมศึกษาหรือว่าสกอนะฮะ ตัวไฟล์ก็ยังอยู่นะจะมีคะแนนต่อวิธีการตอบของวิชาของนักเรียนที่เข้าสอบทุกคนนะรวมถึงคุณอุ๊งอิ๊งด้วยนั่นเองค่ะดร.อานนท์ค่ะก็ยังกล่าวบอกว่าหากจะตรวจสอบเรื่องนี้เนี่ยก็สามารถทำได้นะเพราะว่ามีกลไกอยู่ค่ะสามารถขอหมายศาลนะเรียกคะแนนสอบเรียกคะแนนข้อมูลต่างๆได้แต่ต้องมีคนไปร้องนั่นเองค่ะซึ่งก็จะเปิดช่องให้ใครเนี่ยไปร้องก็ได้นะคะซึ่งดร.อานนท์เนี่ยเขาบอกว่าพร้อมเป็นพยานให้ได้นะซึ่งในเวลานั้นเนี่ยมันก็เป็นข่าวใหญ่นะคะเรื่องนี้นะเพราะคะแนนสอบของคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยคือคุณอุ๊งอิ๊งสอบเข้ามหาวิทยาลัยเนี่ยหลายครั้งนะคะแนนเนี่ยมันก็กระโดดขึ้นมาเรื่อยๆค่ะก็ทำให้คนเนี่ยก็สงสัยนะก็มีการร้องแล้วก็มีการตั้งคณะกรรมการสอบนะแต่ปรากฏว่าผลการสอบก็ออกมาว่าข้อสอบเนี่ยรั่วจริงนะเองนะคะซึ่งถ้าท่านผู้ชมค่ะอยากฟังแบบฉบับเต็มนะแบบเบื้องลึกเบื้องหลังต่างๆนะสามารถรับชมได้ที่ช่อง YouTube สนธิญาณสตอรี่ค่ะและเพื่อเป็นการสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยค่ะเพื่อได้นำข่าวสารและก็สาระความรู้เพื่อเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและก็ประเทศชาติสามารถสนับสนุนสถาบันทิศทางไทยของเราได้ตามหน้าจอที่ปรากฏได้เลยค่ะ